คือจะบอกอย่างนี้ฮะ
อืม
แล้วเห็นตัวอย่างมาเยอะแล้วด้วยนะครับ กับคนที่ไม่ได้ต้องอายุมากแบบผมเลยด้วยซ้ำไปนะฮะ ก็คือไอ้การที่คุณเหมือนกับน้ำขึ้นให้รีบตัก เอามาก่อนเอามาก่อน
อืม
เอามาก่อน ตอนนี้มันยังหนุ่มอยู่
อืม
แต่ถึงเวลาหนึ่งเวลาคุณเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยโคตรเปลืองตังค์เลยนะครับ คือคุณเสียสองต่อเลยนะ คุณต้องเสียเวลาที่คุณจะทำงานหาเงินเนี่ยไปรักษาตัว คุณไม่ได้รายได้เข้ามายังต้องจ่ายออกไป ดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็ balance ให้ดีครับ แล้วก็ข้อที่แนะนำที่สุดเลยสำหรับคนที่ยังอยู่ในวัยหนุ่มสาวก็คือเลือกประกันสุขภาพที่ดีที่สุด อันนี้ไม่ได้โฆษณาให้ใครนะ
<chuckles>
ผมไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ใครแต่
อืมๆครับ
ผมอยากจะบอกว่าคุณทำตอนหนุ่มสาวเนี่ยเลือกอันที่มันดีสุดอะที่มันจ่ายค่ารักษาคุณให้เยอะที่สุดเท่าที่คุณจะจ่ายได้ณวัยนั้นเนี่ยแล้วทำไปอย่างผมเนี่ยตอนนี้จะไปเลือกคือมีตังค์ที่จะไปซื้อไอ้ตัวแพงๆเนี่ยเพื่อให้เขาคุ้มครองผมเยอะๆเนี่ยเขาก็ไม่ให้ผม
อืม
ครับ
ซื้อแล้วนะ เพราะว่าโห
อืม
อืม
นี่เป็นโรคหัวใจด้วยทำบอลลูนมาแล้วประวัติ
อ๋อ
อืม
สุขภาพไม่ดีแล้วเนี่ย จ่ายเท่าไหร่เขาก็ไม่เขาก็ไม่รับนะดัง
อือ ๆ ๆ
อืม
นั้นเนี่ย
อืม
อะไรแบบนี้มันเลยเป็นเรื่องที่ผมบอกว่ายังไงต้อง balance balance เป็นเรื่องสำคัญครับ